สวัสดีค่ะน้ำนะคะ ปริชาติทองดีค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการตัวแทนหน่วยวายุภักษ์ออสตา 9P ค่ะสำนักงานคุณประภัสสร อาจธฤทธิ์ค่ะ อาชีพเดิมก่อนที่จะเข้ามาสู่วงการประกันนะคะ เป็นพนักงานธนาคารมา 13 ปี จากการที่เราถูกชักชวนจากเพื่อนๆ แล้วก็พี่ผู้จัดการ เราก็อยากจะเปลี่ยนงานอยู่แล้วด้วย เราอยากมีความมั่นคงกว่านี้ อยากทำงานที่แบบเป็นสไตล์เรามากกว่านี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจออกมาค่ะ ความรู้สึกต่ออาชีพนี้เรามีความรู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีค่าสำหรับเรามาก เพราะว่าเราอะรู้ว่าเราควรจะแนะนำลูกค้ายังไงบ้าง นอกจากประกันเงินออมทั่วไปเนี่ยมันยังมีประกันชีวิตประกันโรคร้ายแรง เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งตอนที่เราทำธนาคารอะเราไม่เคยแนะนำประกันชีวิตให้กับลูกค้าเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมเราถึงแนะนำแต่เงินออม เรามีความรู้สึกว่าประกันมันมีมากกว่านี้ เราก็เลยอยากจะแนะนำแล้วก็ส่งต่อลูกค้ามันมีตัวที่ดีกว่านั้นนะคะ ตัวที่บอกต่อลูกค้าแล้วก็ช่วยเขา วางแผนการเงินวางแผนประกันให้กับตัวเองด้วยค่ะ ก็ อย่างที่บอกเราพยายาม search หาข้อมูลนะคะ เรามีความรู้สึกว่าธนาคารกรุงไทยเนี่ยแล้วก็บริษัทแอคซ่าประกันชีวิตเนี่ยทั้งสองที่นี่มีความมั่นคงมากทำให้เราสนใจจุดนี้เลยค่ะ โครงการแอคซ่าพามบูเป็นโครงการที่มีโครงสร้างของผลตอบแทน โครงสร้างของรายได้ที่มากกว่าตัวแทนมาตรฐานทั่วไปทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะก้าวมาเป็นตัวแทนที่มีเป้าหมายในการทำงานมากขึ้น รู้ทิศทางในการทำงาน เลยอยากที่จะเข้าโครงการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ก็อยากจะฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่ยังมองหาอาชีพนี้ หรือว่ายังคิดอยู่ว่าควรจะมาทำดีหรือเปล่า อยากจะบอกเลยค่ะว่าเรา เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ที่ปรึกษาประกันชีวิตให้กับลูกค้าครอบครัวเขาทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเกียรติมีคุณค่ามาก คุณเข้ามาแล้วไปได้ไกลแน่นอน มาโตไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันนะคะ